สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ดาวก็ หายไปนานนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเท่าไหร่นะคะ นี่อันนี้ก็ได้มือถือมาใหม่ค่ะเพราะว่าเครื่องเดิมนะคะ มัน อาการหนักแล้วนะคะ เครื่องเดิมก็คือกดแบ็กกลับไม่ได้นะคะย้อนหลังไม่ได้นะคะ กดปุ่มนี้ไม่ได้ นะคะแบบนี้ ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยออกเครื่องใหม่นะคะ วันนี้อันนี้ก็เสียนะคะ <laughs> มีแต่เครื่องเสียๆค่ะ ไปหมดแล้ว นี่ชัดมากเลยนะคะ กล้องตัวนี้ก็ใช้ไม่ดีนะคะ ใช้ไม่ดี นี่ค่ะแตกค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ Play Store ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไปนะคะสองเครื่อง วันนี้ก็ได้เครื่องใหม่นะคะ Oppo A15 นะคะ วันนี้ก็ ในราคา 4,999 บาทจ้า ก็มีแถมด้วยนะคะ หูฟังนะคะ ก็มีสายชาร์จค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวก็จะทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆดูรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ